เคยสงสัยกันไหมครับว่าลึกลงไปในระบบการเงินโลกเนี่ยมันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่ จริง ๆ แล้วมันมีกลไกที่ซับซ้อนมากๆทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่ากลไกที่ว่าเนี่ยกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่น่ากังวลออกมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกสัญญาณพวกนี้กันครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสภาพคล่องในตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช่ครับคำถามนี้แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าระบบการเงินกำลังขาดแคลนเงินสด ฟังดูอาจจะแบบ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ แต่เชื่อไหมครับว่าข้อมูลล่าสุดเนี่ยมันกำลังชี้ไปในทิศทางนั้นจริง ๆ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ สิบแปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เห็นตัวเลขนี้แล้วอาจจะงงๆ ใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรอยู่ดีๆ ก็โผล่ขึ้นมา แต่ผมบอกเลยว่าตัวเลขนี้แหละครับ คือชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆ ของจิ๊กซอว์ที่เรากำลังจะต่อกันในวันนี้ และนี่คือคำเฉลยครับ สิบแปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์เนี่ยคือขนาดของการอัดฉีดสภาพคล่องแบบฉุกเฉิน เข้าระบบการเงินสหรัฐ ที่น่าตกใจคือมันเกิดขึ้นภายในวันเดียวเลยนะครับ ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แค่นี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าสถานการณ์มันตึงเครียดขนาดไหน และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเราในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เราจะไปถอดรหัสสัญญาณเตือนต่างๆ กันก่อนครับ เหมือนกับเวลาเราไปหาหมอก็ต้องดูอาการก่อนใช่ไหมครับ เราจะไปดูกันว่าตลาดการเงินเนี่ยมันกำลังส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างที่บอกว่า เฮ้ย ฉันกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันอยู่นะ ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ย เราต้องรู้จักคำนี้ก่อนครับ SOFR หรือ Secure Overnight Financing Rate ถ้าใช้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือต้นทุนการกู้ยืมเงินแบบข้ามคืน สั้นที่สุดในระบบเลยครับ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนชีพจรของตลาดการเงินก็ได้ครับ พอชีพจรนี้มันเต้นผิดปกติ หรือผันผวนขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันกระทบไปลูกโซ่ไปหมดเลยครับ ตั้งแต่หนี้บริษัทใหญ่ ๆ ไปจนถึงสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ของพวกเรานี่แหละครับ ทีนี้พอลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกันบนโต๊ะแบบนี้นะครับ โอ้โห ภาพมันชัดเจนมากเลยว่าระบบกำลังตึงเครียดสุดๆ ดูสิครับ SOF ก็สูงกว่าปกติ ส่วนต่างดอกเบี้ยก็กว้างขึ้น แล้วที่สำคัญมีการใช้งานเครื่องมือฉุกเฉินอย่าง SRF ด้วย แต่ตัวที่น่าจะน่ากังวลที่สุดเลยก็คือตัวสุดท้ายนี่แหละครับ ยอดคงเหลือ ONRRP หรือพูดง่ายๆก็คือเงินสดสำรองในระบบ มันกำลังจะหมดแล้วครับ นี่คือสัญญาณเตือนที่ดังที่สุดแล้วในตอนนี้ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่ามันผิดปกติตรงไหน เราต้องย้อนกลับไปดูภาพใหญ่ก่อนครับว่า แล้วปกติเนี่ยระบบมันถูกออกแบบมาให้ทำงานยังไง คือธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดเนี่ยเขามีเครื่องมือที่เปรียบเสมือนรั้วสองฝั่งครับ เป็นรั้วที่คอยกั้นไม่ให้อัตราดอกเบี้ยมันวิ่งออกนอกลู่นอกทาง ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยครับ เหมือนเราอยู่ในห้องที่มีเพดานกับพื้น เพดานด้านบนเนี่ยเรียกว่า S R F ครับ มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้อัตราดอกเบี้ยมันพุ่งทะลุเพดานออกไป ส่วนด้านล่างก็คือพื้นที่เรียกว่า O N R R P คอยกันไม่ให้อัตราดอกเบี้ยมันร่วงลงไปต่ำเกิน ทั้งสองอย่างนี้เลยครับที่ทำงานคู่กันคอยประคองให้ทุกอย่างมันอยู่ในกรอบอยู่ในเลนของมัน มาดูที่ S R F กันก่อน ตัวนี้คือวาล์วนิรภัยของระบบเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดมันขาดเงินสดอย่างหนัก จนดอกเบี้ยทำท่าจะพุ่งทะลุเพดานเนี่ย ธนาคารต่างๆ สามารถวิ่งมาที่นี่ แล้วก็ขอกู้เงินฉุกเฉินจากเฟดได้เลย เหมือนเป็นทางออกสุดท้ายเพื่อลดความร้อนแรงของตลาดนั่นเองครับ ส่วน O N R R P เนี่ยทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลยครับ ถ้า S R F เป็นวาล์วนิรภัย O N R R P ก็เหมือนฟองน้ำยักษ์ที่คอยดูดซับเงินสดส่วนเกินออกจากระบบ ในช่วงไหนที่เงินมันล้นตลาดเนี่ย เงินจำนวนมหาศาลก็จะไหลมาพักอยู่ที่นี่ ซึ่งยอดเงินที่เหลืออยู่ใน O N R R P นี่แหละครับ คือตัวชี้วัดที่สำคัญมาก ๆ ที่บอกเราว่าเงินสำรองของทั้งระบบเนี่ยมันมีเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าระบบมันควรจะทำงานยังไง เรามาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะมาไขปริศนากันว่า แล้วอะไรล่ะ คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้สภาพคล่องในระบบมันหดหายไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ซึ่งหลักๆ แล้วเนี่ยมันมาจากแรงกดดัน สาม ด้านพร้อม ๆ กันเลยครับ แรงกดดันแรกมาจากการกระทำของเฟดเองเลยครับ ก่อนหน้านี้เฟดมีมาตรการที่เรียกว่า คิว ที หรือ Quantitative Tightening พูดง่ายๆก็คือการค่อยๆ ดึงเงินออกจากระบบอย่างช้าๆ แต่ล่าสุดเนี่ยเฟดต้องเบรกกระทันหันเลยครับ ประกาศหยุดทำ คิว ที กลางคัน ซึ่งมันก็เหมือนการยอมรับแบบกลายๆเลยครับว่า โอเค สภาพคล่องในระบบมันตึงเกินไปแล้ว ดึงออกไปอีกไม่ไหวแล้ว แรงกดดันที่ สอง คือ อ่างเก็บน้ำมันมันแห้งครับจำฟองน้ำยักษ์หรือ O N R P ที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ไหมครับ ที่ที่เคยเป็นแหล่งพักเงินสดสำรองขนาดมหึมา ตอนนี้มันแทบไม่เหลือเงินอยู่เลยครับ นั่นหมายความว่ากันชนหรือเบาะนิรภัยที่เคยใช้ดูดซับแรงกระแทกทางการเงินเนี่ยมันหายไปแล้ว แล้วการลดลงนี้มันน่าตกใจมากๆเลยนะครับ ลองดูภาพนี้สิครับ จากจุดสูงสุดที่เคยมีเงินอยู่ถึง สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์ การหดตัวที่รุนแรงและรวดเร็วขนาดนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยครับ และนี่คือแรงกดดันสุดท้าย ซึ่งอาจจะรุนแรงที่สุดด้วยครับ นั่นก็คือการกู้เงินจำนวนมหาศาลของรัฐบาลสหรัฐเองครับ คือพอรัฐบาลขาดดุลเยอะๆ ก็ต้องออกพันธบัตรมาขายเพื่อเอาเงินไปใช้ใช่ไหมครับ ไอ้กระบวนการนี้แหละมันทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์ ที่คอยสูบเงินสด สูบสภาพคล่องออกจากระบบไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยครับ พอเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์ดูเนี่ย ภาพมันจะยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ จะเห็นเลยว่าแรงกดดันต่างๆ มันค่อยๆสะสมตัวขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เดือนกันยา จนสถานการณ์มันบีบคั้นมากๆ และสุดท้ายก็บีบให้เฟดต้องออกมาเหยียบเบรกมาตรการ คิว ที ของตัวเอง ซึ่งเป็นการยืนยันเลยครับว่าสถานการณ์นั้นน่าเป็นห่วงจริง ๆ ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า โอ้โห เรื่องมันดูเทคนิคจังเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ คำตอบคือมันเกี่ยวมากครับ เพราะปัญหาท่อประปาการเงินที่ดูเหมือนอยู่ไกลตัวเนี่ย มันสามารถส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงเศรษฐกิจจริง และชีวิตประจำวันของเราได้เลย ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันมีหลายด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้นสำหรับทุกคน ตลาดหุ้นที่ภายนอกดูเหมือนจะแข็งแกร่ง แต่จริง ๆ แล้วเปราะบางมาก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำให้เฟดตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ตัดสินใจนโยบายได้ยากขึ้นมาก ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนั่นหมายความว่าความไม่แน่นอนมันจะสูงขึ้นสำหรับทุกคนครับ คำพูดนี้สรุปภาพของตลาดหุ้นได้ดีมากๆเลยครับ คือเวลาเราดูดัชนีเนี่ยมันอาจจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันกระจุกตัวอยู่แค่ในหุ้นขนาดใหญ่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตลาดโดยรวมเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เห็น และพร้อมที่จะถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถ้าหากเกิดวิกฤตสภาพคล่องขึ้นมาจริง ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเราเข้าใจปัญหาและผลกระทบทั้งหมดแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราควรจะจับตาดูอะไรต่อจากนี้ไป เพื่อที่จะได้ประเมินสถานการณ์ได้ทันท่วงที นี่คือ checklist ที่นำไปใช้ได้จริงเลยครับ เหมือนเป็น dashboard ส่วนตัวที่เราใช้เช็คสุขภาพของตลาดได้ ให้เราจับตาดู สาม อย่างนี้เป็นพิเศษครับ หนึ่ง. คือส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ย สอง. คือการใช้งานเครื่องมือฉุกเฉินของเฟดอย่าง S R F และ สาม คือยอดเงินสำรองในระบบ ถ้าตัวเลขเหล่านี้เริ่มส่งสัญญาณผิดปกติเมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญที่สุดครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้สามารถติดตามได้ทุกวันบนเว็บไซต์ของธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กเลย และสุดท้ายนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เฟดกำลังเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากมากๆครับ จะเลือกอัดฉีดสภาพคล่องเพื่อพยุงตลาด แต่ก็เสี่ยงทำให้เงินเฟ้อกลับมา หรือจะเลือกคงนโยบายตึงตัวเพื่อสู้กับเงินเฟ้อต่อไป แต่ก็เสี่ยงทำให้ตลาดพังทลายลงมา ทางออกของปัญหานี้จะเป็นอย่างไร คือสิ่งที่ทั้งโลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ